ด้วยพลังแห่งพระบิดาพระบุตรและพระจิตข้าน้อยขอคารวะไหว้พนมมือละหมาด ไปพร้อมๆกันขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งแหล่จงมาดลบันดาลที่ตู้กาชาแล้วจงออกKazuhaใน10 โลบุญบารมีที่สั่งสมมาไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่าขอให้มันออกขอให้มันไม่หลุดเอาละ แล้วก็มาถึงเวลาเป็นสมควรทุกคน Let's go ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่มีการันตีเด้อนี่สดๆร้อนๆเลยเปิดไปแค่6 โล 10 โลแรก มาก่อน1ทีเพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจไปอีก1ทีโอเคเสียงลิงมายาวๆมา36มึงมาจากไหนช่างมันเถอะ46 56 66ก็ยังไม่ทองอยู่ดี สอบพิตีแล้ว76ว่ามันจะทองไหม ไปมันยังไม่ทอง เสียงลิง46เสียงลิง47 86ทองเลยละ77ก็ยังไม่มา78โอ้ เขาเลือกเรา เขาเลือกเราเราไม่ได้เลือกเขาแต่เขาเลือกเราแถบไหม เฮ้ยมาจากไหนนะคุ้มค่า